คุณผู้ชมคะขณะนี้ทั่วโลกกำลังลุ้นผลการเลือกตั้งในสหรัฐนะคะช่วงนี้ช่วงสายของวันที่สี่พฤศจิกายนแล้วและก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครก็คือผู้ชนะจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะขณะที่สื่อของสหรัฐหลายๆสำนักก็ยังไม่มีการประกาศผลอย่างเป็นทางการและตัวเลขการคาดการณ์การนับคะแนนออกมายังเป็นการคาดการณ์นะคะมาค่อยๆไล่ดูแต่ละสื่อที่รายงานตัวเลขแตกต่างกันด้วยนะคะเริ่มจาก ซี เอ็น เอ็น ค่ะขณะนี้บอกว่าคะแนนคณะผู้แทนที่โจไบเดนน่าจะได้ไปอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่คะแนนของทรัมป์สองร้อยสิบสามคะแนนยังนับไม่จบนะคะตัวเลขก็คือใครได้สองร้อยเจ็ดสิบก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะจะต้องติดตามกันว่ารัฐสมรภูมิหรือว่ารัฐ Battleground ใครน่าจะคว้าชัยไปซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการรอลุ้นผลสำนักข่าว เอ็น พี อาร์ รายงานว่าขณะนี้ไบเดนได้ถึงสองร้อยสามสิบแปดคะแนนและทรัมป์สองร้อยสิบสามคะแนนค่ะ ถัดไปนะคะ ทาง Fox News ค่ะรายงานตัวเลขคล้ายๆกับ เอ็น พี อาร์ ระบุว่าโจไบเดนได้ไปสองร้อยสามสิบแปดแล้วและโดนัลด์ทรัมป์ได้ไปสองร้อยสิบสามคะแนนสังเกตจากแผนที่นะคะสีแดงก็จะเป็นเสียงที่สนับสนุนและเป็นเสียงที่เป็นรัฐที่ให้คะแนนไปกับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะเฉดสีฟ้าๆก็ยังต้องรอลุ้นคะแนนอยู่สีฟ้าและสีชมพูอ่อนๆ เอ็น บี ซี News ค่ะรายงานว่าขณะนี้ไบเดนได้ไปสองร้อยยี่สิบสี่ทรัมป์สองร้อยสิบสามขณะนี้ก็ยังต้องรอลุ้นผลการนับคะแนนโดยเฉพาะในรัฐที่ยังไม่ชัดเจนก็คือรัฐ Battleground นะคะไม่ว่าจะเป็นโอไฮโอ นอร์ทแคโรไลนา วิสคอนซิน มิชิแกน เพนซิลเวเนียล้วนแล้วแต่แต่เป็นรัฐสำคัญซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างหมายมั่นว่าจะต้องได้คะแนนโดยเฉพาะที่เพนซิลเวเนียทั้งโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดนต่างอ้างว่าชนะที่รัฐนี้แล้วนะคะ